สาม สิ่งที่จำเป็นต้องมีในการใช้ชีวิตนอกบ้านหลังมาตรการคลายล็อกดาวน์วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ อย่างแรกค่ะก็คือบัตรสีเขียวหรือว่า Green Card นะคะ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนว่าได้รับวัคซีน สอง เข็ม สอง โดสแล้วด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของผู้ให้บริการผู้ประกอบการต่างๆ หรือว่าประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการเองนะคะ แล้วถามว่า Green Card นี้หากไม่มีอยู่ในมือจะเอามาจากไหนไปดูกันค่ะ เข้าไปที่ ไลน์ หมอพร้อมได้เลยนะคะ search เข้าไปเลยค่ะหมอพร้อม ก็จะเป็น ไลน์ Account เดียวกับที่ลงทะเบียนรับวัคซีนเลยนะคะ นี่ค่ะด้านล่างก็จะมีสีเขียวๆกรอบใหญ่ๆที่เขียนว่าใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็อาจจะมีให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนนิดหน่อยว่าเราเป็นใครนะคะ แล้วก็จะแสดงสิทธิ์ในการได้รับวัคซีน เป็นใบรองรับการฉีดวัคซีน คุณผู้ชมก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะแสดงหลักฐานในการเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆได้เลยค่ะ อย่างที่สองคือ Yellow Card ค่ะ หรือว่าบัตรสีเหลืองนะคะ สำหรับผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวหายแล้ว ในระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่อโควิด สิบเก้า โดยธรรมชาตินะคะ สามารถขอใบรับรองแพทย์เพื่อที่จะยืนยันได้ค่ะ แต่หากพ้นระยะ สาม เดือนแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจเองที่บ้าน เอ ที เค หรือว่า Antigen Test Kit ค่ะ หากว่าผลเป็นลบไม่พบเชื้อ ผู้ประกอบการสามารถที่จะออกบัตรสีเหลืองหรือว่า Yellow Card ให้เพื่อยืนยันตัวตนได้อีกทางหนึ่งนะคะ บัตรนี้ก็จะมีระยะเวลาใช้ชั่วคราวแค่ เจ็ด วัน หรือ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ เป็นข้อบังคับให้มีการตรวจหาเชื้อเรื่อยๆ ทุกสัปดาห์ จนกว่าจะได้มีการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม แล้วก็กลับไปใช้บัตรสีเขียวอย่างที่พรีมได้เล่าไปค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือมาตรการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยทุกเวลาที่อยู่นอกบ้านนะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนแออัดค่ะ ล้างมือให้บ่อยเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสส่วนต่างๆของร่างกาย หากว่าต้องมีการเดินทางจริงๆ ก็พยายามกระชับเวลาอย่าไปอยู่นอกบ้านนาน หรือว่าเดินทางในระยะไกลเข้าไปอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ หากว่ามีอาการคล้ายจะเป็นโควิด สิบเก้า ค่ะ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ไปหาชุดตรวจโควิด สิบเก้า ลองมาตรวจดู แล้วก็ยืนยันผลการตรวจเชื้อได้ที่สถานพยาบาลต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่นำเสนอกันนะคะ เพื่อที่จะแนะนำสำหรับมาตรการคลายล็อกดาวน์นี้ค่ะ